มาเป็นสัปเหร่อนะครับ วันนี้มาเผาผีนะครับ แต่ว่ามามองเห็นนะครับนี่ครับ มาฝัง น่าจะเป็นฝังเด็กนะครับ อย่ามาฝังใกล้นะครับ ฝังใกล้แล้วก็ฝังตื้นมากเลยนะครับ ในวัดแห่งหนึ่งนะครับ
พร้อมยังครับ
ฝังใกล้แล้วก็ฝังตื้นมากเลยนะครับ พอฝังใกล้ฝังตื้นเดี๋ยวก็มีหมูหมากาไก่มาเขี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะเด็กก็จะ
กล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันครับสาธ
ร่างเด็กก็จะขึ้นหาขึ้นไปก็จะกลายเป็นประเด็นว่าหายว่าเหยอีกเลยนะครับนี่ครับ
ุ เดี๋ยวข้าคุณนาที่มีไม่เนาะ
นะครับ ไม่รู้ใครมาฝังนะครับ น่าจะเป็นศพเด็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยเป็นศพเด็กนะครับนี่นะครับน่าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นศพเด็กนะครับบอกก็บอกไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการสูญเสียนะครับ
ไปหลายบ้านก็เห็นหลายอย่างนะครับก็บ่ต้องตัด
ก็ ไม่รู้มาฝังเองหรือยังไงหรือแบบไหนไม่รู้นะลักษณะนี้นะครับ
ธรรมดานะครับเนาะ
ฝังตื้นมากเลยนะครับ ฝังตื้นมากเลย
ต่อไปจะเป็นชุดสิบสามท่านนะครับ
น่าจะเป็นฝังเด็กนะครับ อย่างเงี้ยนะครับอยู่ใกล้เมรุนะครับนี่
เริ่มจากท่านแรกนะครับ
มันต้องไปฝังลึกๆให้สัปเหร่อหรืออะไรนะครับ
เรียนเชิญคุณพ่อบัวพันธ์เทียบไทยสงฆ์
ทีมผมก็พร้อมที่ช่วยเหลือนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มาหานะครับ
คุณบุญธรรมสินจะโป๊ะ
แต่ว่าจะบางคนเล่นนะคงเป็นไปไม่ได้นะครับน่าจะเป็นฝังเด็กมากกว่านะครับ
คุณบุญเสริมแขนกล้า คุณทวีศักดิ์คำแพง
ถ้าฝังผู้ใหญ่เป็นไปไม่ได้นะครับนี่คือวัดแห่งหนึ่งมาเจอนะครับ
คุณพงพันธ์สินสุพันธ์
อ่าคือบอกไว้นะครับเพราะว่าถ้าท่านใดนั่นก็
คุณสมมาตรสมบางใด
ให้มาเคลียร์กบอะไรให้มันดีๆนะครับเดี๋ยวหมอหมามาเขี่ยขึ้นก็จะเป็นประเด็นอีกนะครับนี่
คุณเชิด สมบางใด แม่เชิดสักเทินรำ
ไม่ควรมาอยู่ใกล้ อยู่ตื้นเกินไปนะครับนี่ครับนี่แต่ว่าตื้นมากแล้วใกล้มากนะครับ
พ่อคำพาคำมะนาม
ใกล้เมรุผมมานอนอยู่จนปีนะครับรอเผาศพนะครับ
แม่ดับทองการ แม่น้อยตาทิพย์
แต่ว่ามามองมานอนอยู่ใกล้มันก็เลยอยู่ใกล้เนาะเห็นเนาะ
พ่อบุญตา
ก็ฝากเตือนไว้นะครับฝากบอกไว้ถ้ามีญาติท่านใดก็
มะนาม และ พ่อสมศรี พิมลี
มาเคลียร์ออกนะครับเดี๋ยว
เรียนเชิญครับ
มากลบใหม่นะครับ เอาอะไรมาทับดีๆนะครับ เดี๋ยวหมูหมากับไก่มันจะขึ้นไปเหยียบย่ำนะครับนี่ในการฝังศพเนาะให้มันฝัง
กรณีมาไม่ครบให้เข้าตัวแทนนะครับ
นั่นกว่านี้หรือโทรให้
น้องเจ้าภาพเป็นตัวแทนเลย
ทีมผู้สัปเหร่อนะครับ มาทำให้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ถ้าท่านใดก็ก็บอกมาก็ได้ครับ ถ้าเป็นญาติ ถ้าท่านรู้นะดูใน TikTok ก็บอกนะครับ ศูนย์แปดสองหนึ่งสามหนึ่งเก้าสี่ศูนย์แปดนะเราจะมาทำให้ใหม่นะครับ
เป็นไม่แจกและฟรีจะเป็นหนักเด็กไอ้ครับแต่ธรรมดาสาหน่อย
แต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ เพราะไม่ได้รับอนุญาตเนาะเราก็แค่บอกไว้นะครับเผื่อถ้าได้ยินได้เห็นเนาะ
เจ้าภาพมาถึงใกล้ๆเลยครับส่งตัวแทนครับ
ครับผม
เนาะ